ของแท้ครับพี่น้อง โอ้ย ของแท้เขาอยู่พี้ โอ้ ฮ้อนฮ้อน โอ้ ฮ้อนฮ้อน ของแท้ครับพี่น้อง ใส่พุง ใส่พุง โอ้ย ฮ้อน ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบนะครับ พี่น้อง ได้ปลาค่อใหญ่นะครับ มา 3 ตัว มีปลาโดมาพร้อมพี่น้อง เอามาต้มแซ่บๆ สองตัวเนี่ย ปล่อยไปลงน้ำพี่น้อง <laughs> ต้มตัวหนึ่ง เอาพี่น้อง มากับข้าวเหนียว มีแจ่วปลาแดกมาพร้อม แจ่วบองบ้านเฮา แล้วก็หน่อไม้ต้มนะครับ กับบักถั่ว มา มาพี่น้องมา ต้มปลา ต้มปลา ต้มปลาค่อใหญ่ ต้มปลาโดพี่น้อง โอ้ เอาหัวมาก็ใส่มา อยากกินหัวก็ใส่พี่น้อง แต่อยากกินเนื้อมันนำก็เลยเอามาตัวหนึ่งเนื้อมัน แล้วก็เอาหัวมันมา ถ้ากินไส้มัน แต่ก็ขออนุญาตแก้คาวครับ แก้คาวแล้ว กินหยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อน มา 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 กินข้าวพี่น้อง มีไข่พร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่ง ต้มปลาโด ต้มปลาโด ต้มปลาค่อ หน่อไม้ป่าบ้านเฮา ฟ้าว ฟ้าวหลาย กินข้าว เห็นไข่แวบๆ พี่น้อง นี่ เอ้ย บ่อยากพาก จากตัวนี้แท้ ใส่มันพี่น้อง ใส่ปลาค่อ ใส่ปลาค่อพี่น้อง โอ้ เนื้อแข็ง มันหลายตัวพี่น้อง หลายตัวก็จะพี่ ของแท้เขาพี่น้อง โอ้ย ของแท้เขาอยู่พี้ โอ้ ฮ้อนฮ้อน โอ้ ฮ้อนฮ้อน ของแท้เขาพี่น้อง ใส่พุง ใส่พุง โอ้ย ฮ้อน ยำตึกดินเจ้าของ เจ็บเลยปะ <laughs> แซ่บหลาย มันเนื้อมัน โอ้ คิดถึงตอนน้อยๆ บ่พี่น้อง ครับ ผมว่า พี่น้องหลายคนก็สิคือผมน่ะ ต้องเจาะตามันก่อนเลย อันดับแรกก็กินปลาค่อ สมัยน้อยๆ นะพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อย เจาะตาเพิ่นนะ <laughs> แก้ม แก้มปลาค่อ อย่างไรเขาหยาดแวว โอ้ย หยาดเว้า <laughs> คัก คือสั่น อยากน้ำต้นน่ะ สั่นอีหลีพี่น้อง แต่ก้างสิหลายอยู่เด้อ อย่างที่เคยบอกหลายๆ คลิปพี่น้อง ว่าปลาค่อปลาโดเนี่ย มันสิมีก้างน้อยๆ หลาย บัง โอ้ ซดน้ำนี่มีแฮง มาเจาะหัวนี่มึงนะพี่น้อง แต่ใส่เอาไปอะล่ะ เอาเนื้อมัน มีหลายหัวเนาะ <laughs> อยากหัว อื้อหือ ถ้าหัวมันนี่ เนื้อตัวนี้มันสิแซ่บพี่น้อง เนื้อตรงคาง บรรยากาศดีเลยพี่น้องมื้อนี้ ลมโชยเลย เย็นๆ ใต้ต้นสะเดาคือเก่า เบิ่งข้างหลังมีฮังนกงามบ่พี่น้อง อยู่ทุ่งนานะครับ อยู่เถียงนาหน่อย เฮือนผมเองนะพี่น้อง คือเป็นสั่นๆ ยังแก่ล่ะ โอ้ ซดน้ำลงไปเนี่ย เรื่อยๆ ออกมีแฮงเลยพี่น้อง ต้มหน่อไม้บ้านเฮามันก็กินกับแจ่วบอง ต้มแบบปอกเปลือกเลยก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง ต้มๆ แบบเนี้ย จะมาปอกเอง เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง กินกับพี่น้องส่ำนี้ก่อนนะ มีพี่น้องคอมเมนต์มานะครับ ว่าคือเอาอาหารมาหลายแท้ กินบางคลิปกินบ่หมด เอามาหลายแล้วกินบ่หมดพุ้นนะ คือในมุมผมเอาอาหารมาหลายนี่คือสิพี่น้อง ผมย้านบ่อิ่ม <laughs> บางคลิปก็กินหมด บางคลิปก็บ่หมด บางคลิปถ้าเอามาหน่อยย้านบ่อิ่มพี่น้อง เอามาหลายๆนี่แหละ อิ่มแล้วจั่งว่ายังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเอามาหน่อยบ่อิ่มนี่มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งเด้ ต้องกินให้อิ่มก่อนนะครับ กับบางคลิปก็หมดเนาะพี่น้องเนาะ บางคลิปก็บ่หมดก็แล้วอยู่ที่อาหารนะครับ อย่างมื้อนี้ผมเอามาหลาย เพราะว่าผมย้านบ่อิ่ม <laughs> อย่างที่บอกแล้วพี่น้องครับ จัดเป็นต้มหัวปลาค่อปลาโดนะครับ เอามาสองหัวแล้วก็ตัวหนึ่งมาทั้งโตมาเลยนะครับ เป็นสามหัว แซ่บพี่น้องแซ่บ แต่บ่หมดดอก เอาไว้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนำ อันนี้ตั้งใจไว้จั่งซั้นพี่น้อง คันกินหมดเดี๋ยวบ่ได้มีน้ำยาข้าวปุ้น <laughs> ตัวนี้ตั้งใจจั่งซั้นเลยครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ